มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปอีกสักที แต่ว่าความรักก็ยังคอยฉันทำแบบนี้ จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม เธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน เห็นอะไรนี่ไหมครับ นี่ ลายเซ็นพี่สแตม เมื่อวานนี้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ย ไปดูคอนเสิร์ตสแตม SCI FI มาด้วย สนุกมาก แต่ว่าใช้มือถืออัดมานะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่า พี่บวมไปกับน้องปี๊บแล้วก็น้องหนูออฟนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่น่าจะได้อารมณ์แน่นอน ไปดูกันเลย
ใจ จริงๆก็อยากจะบอกคนนั้นไป แต่กลัวเหลือเกินว่าจะต้องเสียใจ ถ้าเธอรับไม่ได้ เธอคงยังยอมให้อภัยแต่ความรัก เหลือเกินต้องเก็บเอาไว้ข้างใน ไปใกล้เธอ อยากจะโดดลงไปแล้วขอเบอร์ ก็ยืนข้างๆท่าทางเป็นผัวเธอ ไม่เอาแล้วเธอ โอ้ ฉันขอลาก่อนชาวอุดร บายบาย เฮ้ยจริงๆคือสโตนสโตน ไม่ยอมบอกให้ใครรู้ก่อนจะเสีย อะไรไปเมื่อไร ฉันไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นวันสุดท้ายที่ได้เจอกัน เธอกับฉัน จะไม่ได้พบกันต่อไป ถ้าหากเพียงได้รู้ ว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้าย ฉันก็คงทำได้ดีกว่าแค่พูดทักทาย แต่เพราะฉันไม่รู้ ความรู้สึกที่ควรที่อยู่ในประโยคสุดท้าย เธอไม่เคยได้ยิน เธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนานนาน ดังในใจฟ้า คือที่คนที่รักของเธอส่งใจ ฉันอยู่กลางทาง ช่วยกันร้อง ฟ้าร้องแดดร้อนฝนตกเธอก็มา ทำไมทุกคนร้องดังขนาดนี้ นี่ดังคนที่เล่นมาแล้วเนี่ย เธอทำให้ฉัน เธอทำให้ฉันได้ เป็น ดังเช่นศาลาพักใจ อยากที่เธอได้ลาอยากที่เธอสมหวัง ก็ทำเหมือนที่ใจให้ อยากที่เธอได้ฟังอยากที่เธอได้ไกล เธอก็เดินจากฉันไปไม่ลาสักคำ ต้องการแค่เพียง พักใจ ให้หายเหนื่อย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสแตมมาตลอดครับ ต้องการแค่เพียงพักใจ ให้หายเหนื่อย ทุกคนดี ทุกคนนะครับด้านซ้าย ด้านขวา ห้านิ้วเรียงชิดติดกัน ตรงกลางห้านิ้วเรียงชิดติดกัน ด้านขวาสุดห้านิ้วเรียงชิดติดกันแล้วเราแยกออกจากกันแบบนี้ครับแบบสปอร์ตแบบฟาเรล อ่าเอานิ้ว นิ้วกลางออกจากนิ้วนางแล้วเราหาข้อมือหนึ่งสองสามนี่เราเป็นภาพจะคำถามผมไม่สมกันสารรูปไม่สมกันสมการสมภาพแค่สมการที่คิดว่าตามใจก็เรื่องบนหลักสมการก็สมการสองนิ้วท้ายอายหน้าค้นหาสมการที่ข้างกายสมการกับ x y สองนิ้วนี้ไปทั้งแขน ที่งอคือมันไปเรื่องทะเลทะเลที่ไม่ถึงที่ขี้อายแล้วคุยกันแบบพี่ชายน่ารักแต่คุณใครเป็นแฟนก็ต้องรูปตาจีบกันให้มากกว่าตะลึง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 จะจะทางการพัฒนาก็จะไม่ได้ฟรีแฮนด์ แล้วเธอก็มองแล้วเธอก็มา มือเหนื่อยนะยิ้มหัวเราะอย่างเดียว เดียวแต่ละ จบลงที่ฉันพนมนิ้วมือทำจะสองมือ จะเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาเออเกิดขึ้นมามองตาฉันสักหน่อยสวยงามโอ้เพราะฉันต้องการ เป็นตาหน้าฮักแท้ขอเสียงให้สแตมป์ ตีมือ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  กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน สุดท้ายนอนเลย เรื่องราว ต้องเบ่งกล้ามหน่อย ว่างเปล่า กับเธอ ใจก็ความ ความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดเวลาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้หากไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า
มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักสาวอุดรทุกคนที่เดินทางมาดูคอนเสิร์ตแสตมป์ ไวไฟไซไฟในค่ำคืนวันนี้ ผมขอขอบคุณทุกคนและเกินที่เดินทางมาดูผมยืนกลางขาอยู่บนเวที ถึงอยากจะฝากเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้าย เอาอีกบอก จึงอยากจะฝากเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายประกาศแทนท้าชาวอีสานในค่ำคืนวันนี้เอาไว้ว่า ฉันยังรัก เธอ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย